เวลา 15:55 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร เสด็จแทนพระองค์ ไปยังวัดสุทัศน์เทพวราราม โอกาสนี้เสด็จเข้าพระวิหารหลวง ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระศรีศากยมุนี และภาพพระสุนทรีวาณี แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ จากนั้นเสด็จไปยังพระอุโบสถ ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน วัดสุทัศน์เทพวรารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหาร ใช้เวลาสร้างถึง 3 รัชกาล โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อปี 2350 เดิมชื่อว่าวัดมหาสุทธาวาส พร้อมทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระวิหารเพื่อประดิษฐานพระพุทธศรีศากยมุนีหรือพระโตที่อัญเชิญมาจากวัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทัยแต่สิ้นรัชกาลก่อนจึงเรียกกันว่าวัดพระโต ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างต่อและทรงจำหลักบานประตูพระวิหารด้วยพระองค์เองแต่สิ้นรัชกาลก่อนแล้วเสร็จจนสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าการสร้างวัดเสร็จสมบูรณ์จึงพระราชทานนามว่าวัดสุทัศน์เทพวรารามปัจจุบันมีพระพรหมวชิรมุนีเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษารวม 76 รูป ภายหลังทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินแล้วเสด็จออกชานหน้าพระอุโบสถพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินสนับสนุนวัดและสมทบทุนมูลนิธิอัฐมราชานุสรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ วัดสุทัศน์เทพวรารามเป็นพระอารามหลวงที่มีสถาปัตยกรรมอันงดงามมากด้วยศิลปะแบบต้นกรุงรัตนโกสินทร์บางส่วนมีกลิ่นอายศิลปะสมัยกรุงศรีอยุธยาพระวิหารได้รับอิทธิพลมาจากวิหารพระมงคลบพิตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพระอุโบสถเป็นพระอุโบสถที่ยาวที่สุดในประเทศไทยสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้ามีพระพุทธตรีโลกเชษฐ์พระพุทธรูปปางมารวิชัยเป็นพระประธานในพระอุโบสถ ภายในวัดมีพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ที่อัญเชิญพระบรมราชสรีรางคารมาบรรจุที่ผ้าทิพย์ด้านหน้าพุทธบัลลังก์พระศรีศากยมุนี ก่อนเสด็จกลับทรงเยี่ยมประชาชนที่ไปเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิดและทรงโบกพระหัตถ์ทักทายประชาชนสร้างความปลื้มปิติแก่ผู้ไปเฝ้ารับเสด็จจำนวนมากโดยต่างส่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องตลอดเส้นทางที่ทรงพระดำเนิน